ครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการ calibrate เซนเซอร์ตัวโดรนตัว DJI FPV กันนะครับ ก็เมื่อตัวโดรนมันมีปัญหาหรือบินตกมาเนี่ยครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ที่ช่วยเอาไว้วัดว่าใกล้วัตถุหรือยังครับ จะมีอยู่เป็นดวงตาตรงนี้ครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านล่างครับ เราจะต้องทำการ calibrate ครับ โดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็น MacBook หรือว่าจะเป็น พี ซี เครื่องตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กก็ได้ครับ แต่ก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็ตัวโดรน แล้วก็สาย ยู เอส บี-C นะครับ เป็นสายที่เอาไว้เชื่อมต่อระหว่างตัวโดรนกับตัวคอมพิวเตอร์ครับ อันนี้นะครับก็เตรียมโดรนกับตัวซอฟต์แวร์ให้พร้อมครับ ตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้นะครับ จะใช้เป็น DJI Assistant สอง สำหรับ DJI FPV Series ครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ ดี เจ ไอ ดอท คอม นะครับ เริ่มเลยก็คือเอาสาย ยู เอส บี ครับ เสียบเข้าไปที่ด้านหน้าของตัวโดรนครับ เปิดฝาออกมาก่อน เสียบเข้าไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ครับ โน้ตบุ๊กหรือว่าเป็น MacBook หรือว่าเป็นเครื่อง พี ซี ทั่วไปก็ได้ครับ แล้วก็เปิดตัวโดรนครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ รอให้หน้าจอของตัว DJI Assistant สอง ครับ ขึ้นเป็น DJI FPV Drone ครับ หลังจากนั้นกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูที่ด้านบนซ้ายของหน้าจอตัวแอปพลิเคชันครับ มันจะมีเฟิร์มแวร์อัปเดต มี Log Export มี Calibration ครับ ให้กดอันที่ สาม ครับ ที่เขียนว่า Calibration กดเข้าไป อันนี้จะทำการ Calibrate Sensor นะครับ อันนี้ตัวหน้าจอก็จะบอกว่าต้องทำยังไงบ้าง ก็ให้หันหน้าตัวโดรนเข้าหน้าจอครับ เวลา Calibrate ให้หมุนตัวโดรนอย่างเดียวนะครับ ห้ามลากขึ้นลากลง ถ้าลากขึ้นลากลงมันจะผิดวิธีครับ แล้วก็เวลา calibrate ครับ สายตัวที่เป็น ยู เอส บี-C อะครับ ในหน้าจอตัวแอปเขาแจ้งว่าห้ามลอดข้างใต้ตัวโดรนนะครับ วิธีทำก็คือให้เอาสายนะครับ ไว้เหนือตัวโดรน มันจะได้ไม่บังเซ็นเซอร์เวลา calibrate ครับ แล้วก็หันหันหน้าตัวโดรนเข้าไปหาตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ กด next ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เอาตัวโดรนเข้าไปใกล้ๆหน้าจอครับ ให้สีแดงเข้ากับสีเขียว แล้วก็ค่อยๆหมุนตัวโดรนครับ ทำการ calibrate เซนเซอร์นะครับ หมุนไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ เสร็จไปหนึ่งรอบครับ แล้วก็ถอยหลังออกมานิดนึงครับ แล้วก็ calibrate อีกรอบหนึ่งครับ ค่อยๆหมุนตัวโดรนครับ ให้กรอบน้ำเงินเล็กๆเนี่ยครับ ตามสีฟ้าไปให้จนครบทั้งหน้าจอครับ อันนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้าทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็จะทำเป็นทำของในส่วนเซ็นเซอร์ด้านล่างครับ ให้จับตัวโดรนหมุนไปทางซ้ายครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ระวังเรื่องสายไฟด้วยครับ สายไฟอย่าให้ไปบังตัวเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็เอาตัวโดรนเข้าไปใกล้คอมพิวเตอร์ครับ เข้าไปใกล้หน้าจอครับ ให้สีแดงประกบทับสีเขียว หลังจากนั้นค่อยๆหมุนตัวโดรนครับ ให้กรอบน้ำเงินเล็กๆของตัวโดรนมันไล่ตามสีฟ้าของในหน้าจอนะครับ ทำไปเรื่อยๆจนสีฟ้า ครบทั้งหน้าจอครับ อันนี้ครั้งแรกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ครั้งที่สองครับ ถอยตัวโดรนออกมาห่างจากหน้าจอเพิ่มนิดนึง แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ครับ อันนี้ก็คาลิเบรตเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อคาลิเบรตเรียบร้อยแล้วตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นว่า Calibration Complete ครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งาน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการคาลิเบรตเซนเซอร์ ที่ช่วยป้องกันการชนของตัว DJI FPV ครับ ก็ปิดเครื่องได้เลยครับ